ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้กำลังมาถมให้พี่สาวอยู่เมืองนอกเนาะครับนี่เอากำลังเอาดินเข้ามาถมสระบริเวณนี้ดินตับๆมาถมกินเป็นหินครับนี่จะถมน้ำตรงนี้ ตรงกำแพงนี่พังเนี่ย บานี้ถมมันนี่งามเลยบ่มีพัง เอาดินถมครับทำกำแพงกั้นดินก็ไม่อยู่ครับ หมดเงินหลายบาทแล้วหลายแสนแล้ว เอา ถอยมาพี่โอ้ เต้ มาพี่ ถอยมาพี่ ถอยมานี่ก่อนเนี่ย เอากำลังเอามาลงให้ พี่สาวอยู่ ดินตับๆแข็งๆครับถึงเอามาถมได้เพราะว่าถมสระ เหมือนเป็นหินนะครับเอา อ๋อ เป็นหิน หินอย่างนี้ถึงถมบ่อดิน ถมสระถมยังไงเดี๋ยวดีกลับน้ำอยู่เด้อ เดี๋ยวกูดีไปน้ำอยู่ไป หินครับหินเด้อเย่เด้อเป็นหิน ถมอย่างดีเดี๋ยวมาถมสระเนี่ยเดี๋ยวเต็มมากอกเดี๋ยวดีไทย YouTube ไปเบิ้ง พี่สาวที่แสนสวยเอา ครับตอนนี้เอาดินหินหิน กำลังมาถม ให้เด้อเย่เอ้ยบ่นะ ดินเข้ามาแล้ว สามสี่คัน ทั้งหมดรถมี สิบ สองคันเนี่ย ต้องรอคิวครับเกรดดินตับๆอย่างนี้ก็ เกรดยากสักหน่อยอ๋อ ลาลาที่ได้มาเย่เรา สั่งถมนี่แหละบริเวณกำแพงพังเลย พังไปหมด เพราะว่ามันบ่อยู่ บ่นะพังไปหมดเสียหายเดี๋ยวเราถมใหม่ถมงาม บริเวณของความตรงนี้ งามเดี๋ยวจัดการให้ กำลังลงมือเอา เป็นอย่างไร เอฟ ซี เขาสุขคนสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆเอาเอาดินตับๆผม สาถมไล่ไปเลย ตามประสบการณ์ก็เต็มหมกอกคือเขา ไปงามเออรถดินเข้ามาแล้วล้างรวยหน่อย เอา เอาพักคลิปไปซ้ำนี่เด้อ เย่เอ้ยผู้อยู่เมืองนอกเอ้ยเอาผู้อยู่เมืองไทยเฮาสุขภาพแข็งแรงรวยๆ เมืองไทยเฮา เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคน เอาสวัสดีครับผม ผมไปเลยบัดงาม ที่เฮาก็ได้เพิ่ม กับบ่พังบ่ต้องเฮ็ดกำแพงกันดินแบบนี้กันได้ก็บ่อยู่ครับมันเสียหาย เอา สวัสดีครับ